จากกรณีที่ก่อนหน้านี้กรีกยึดเรือบรรทุกน้ำมันของอิหร่านที่ติดธงรัสเซียอ้างว่าผิดมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐ อิหร่านจึงเอาคืนแรงยึดเรือบรรทุกน้ำมันกรีก2ลำเป็นการตอบโต้ต่อบทบาทของกรีกในการรับใช้วอชิงตันล่าสุดเดินหน้าจับมือรัสเซียลงทุนร่วมทำการผลิตน้ำมันและก๊าซพร้อมผลักดันสร้างเตหะรานเป็นศูนย์กลางขนส่งน้ำมันและก๊าซในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกประกาศทิ้งดอลลาร์ใช้เงินท้องถิ่นซื้อขายน้ำมันสวนทางคำสั่งสหรัฐอย่างท้าทาย เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม สำนักข่าวเดอะการ์เดียนและอัลจาซีรารายงานว่าอิหร่านยึดเรือบรรทุกน้ำมันกรีก2ลำในการโจมตีด้วยเฮลิคอปเตอร์ในน่านน้ำเมดิเตอร์เรเนียนท่ามกลางความตึงเครียดและเหตุการณ์รุนแรงที่เพิ่มขึ้นอย่างมากในภูมิภาคเมื่อการเจรจาหยุดชะงักระหว่างชาติมหาอำนาจและอิหร่านในการฟื้นฟูข้อตกลงนิวเคลียร์ปี 2015 มีสัญญาณเพิ่มมากขึ้นว่าเตหะรานและประเทศปรปักษ์ซึ่งนำโดยสหรัฐและอิสราเอลพร้อมที่จะหันไปใช้กำลังเพื่อผลประโยชน์ของพวกเขา รัฐมนตรีต่างประเทศของกรีกร้องเรียนต่อเอกอัครราชทูตอิหร่านประจำกรุงเอเธนเกี่ยวกับการเข้ายึดเรือที่ติดธงกรีก2ลำในอ่าวเปอร์เซียว่าการกระทำเหล่านี้มีผลเทียบเท่าการละเมิดลิขสิทธิ์พร้อมเรียกร้องให้การส่งคืนเรือและลูกเรือในทันทีซึ่งแน่นอนว่าอิหร่านไม่สนใจ ในช่วงเวลาเดียวกันเพื่อตอบโต้ปัญหาการถูกยึดเรืออ้างคว่ำบาตรของสหรัฐและพันธมิตรบ่อยครั้งตลอดหลายปีที่ผ่านมาอิหร่านได้หารือกับรัสเซียเรื่องการแลกเปลี่ยนซื้อขายน้ำมันและก๊าซด้วยเงินท้องถิ่นจบบทบาทเปโตรดอลลาร์เด็ดขาดและเตรียมจัดตั้งศูนย์กลางการขนส่งน้ำมันและก๊าซในเอเชียแปซิฟิกเป็นการลงทุนร่วมของทั้งสองประเทศอย่างเปิดเผยอเล็กซานเดอร์โนวัครองนายกรัฐมนตรีรัสเซียกล่าวเมื่อวันพุธที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าอิหร่านเป็นหุ้นส่วนทางการค้าและเศรษฐกิจที่เก่าแก่และน่าเชื่อถือของประเทศของเขา ความสัมพันธ์ทางการเมืองระหว่างรัสเซียและอิหร่านอยู่ในระดับสูงสุดกล่าวเสริมโดยนักการทูตระดับสูงขณะที่มอสโกกำลังท้าทายการคว่ำบาตรของตะวันตกต่อปฏิบัติการทางทหารในยูเครนผลักดันให้รัสเซียส่งสินค้าน้ำมันไปยังเอเชียมากขึ้น รองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าปริมาณการค้าระหว่างรัสเซียและอิหร่านอยู่ที่ 4,000 ล้านดอลลาร์ในปีที่แล้ว ตัวเลขนี้เป็นดัชนีที่ดีที่สุดในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา โนวัคกล่าวว่าพลังงานเป็นหนึ่งในภาคส่วนที่สำคัญที่สุดของความร่วมมือทางด้านการค้าและเศรษฐกิจของเรา เราได้หารือในรายละเอียดเกี่ยวกับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการส่งมอบแลกเปลี่ยนก๊าซและน้ำมันและการเพิ่มการลงทุนร่วมในโครงการน้ำมันและก๊าซตลอดจนศูนย์ขนส่งของเราในเอเชียแปซิฟิก รัสเซียและอิหร่านยังคงเพิ่มส่วนแบ่งของสกุลเงินประจำชาติในการด้านการค้าต่างประเทศ เขากล่าวว่าหัวข้อสำคัญประการหนึ่งของการอภิปรายคือขอบเขตทางการเงินและการธนาคารซึ่งเป็นการสร้างเงื่อนไขสำหรับการตั้งถิ่นฐานร่วมกันและเป็นประมวลผลการชำระเงินระหว่างนิติบุคคลและองค์กรต่างๆ เราตกลงที่จะเปลี่ยนไปใช้สกุลเงินประจำชาติให้มากที่สุดขณะเดียวกันอุตสาหกรรมน้ำมันของอิหร่านต้องดิ้นรนมาหลายปีภายใต้การคว่ำบาตรของสหรัฐเพื่อกดดันให้ล้มเลิกโครงการนิวเคลียร์ของเตหะราน ทั้งสองประเทศเผชิญปัญหาเหมือนกันทำให้การตัดสินใจเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คาด โนวัคกล่าวว่าอิหร่านมีชีวิตอยู่ภายใต้การคว่ำบาตรมาหลายปีแล้วและเราได้พูดคุยถึงประสบการณ์ของอิหร่านเรื่องนี้และได้ตัดสินใจว่าต่อไปอิหร่านอาจกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งและโลจิสติกส์ที่สำคัญในการสร้างความมั่นใจในการขนส่งสินค้าร่วมกันของทั้งสองประเทศและเสริมว่าการหมุนเวียนสินค้าประจำปีระหว่างรัสเซียกับอิหร่านมีศักยภาพที่จะเพิ่มขึ้นเป็น50ล้านตันในเวลาไม่กี่ปีจาก15ล้านตันในขณะนี้ เขากล่าวว่ารัสเซียอาจจัดหาพลังงานให้กับอิหร่านตอนเหนือในขณะที่น้ำมันและก๊าซของอิหร่านสามารถส่งออกไปยังภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกทางใต้ได้ ทั้งสองประเทศยังได้หารือเกี่ยวกับการลงทุนในการผลิตน้ำมันและก๊าซในระยะยาวด้วย อิหร่านและรัสเซียมีน้ำมันและก๊าซสำรองมากมายและมีสถานะเป็นภูมิรัฐศาสตร์สูงทั้งสองประเทศสามารถเปลี่ยนในภาคพลังงานและเศรษฐกิจระหว่างประเทศเสริมความแข็งแกร่งของกันและกันได้ผลจากการบีบคั้นของสหรัฐและพันธมิตรตะวันตกทำให้รัสเซียและอิหร่านมีโอกาสใกล้ชิดกันมากขึ้นทั้งด้านเศรษฐกิจการเมืองและการทหารปรากฏการณ์นี้สร้างความกังวลกับสหรัฐและอิสราเอลอย่างมาก